สวัสดีครับก็ วันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์นะครับ เวลาห้าทุ่ม นะครับ เกิดฝนตกนะครับ บริเวณสนามบินอู่ตะเภา นะครับดูลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน จะเป็น ทางทิศตะวันออก ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ นะครับ ดูลักษณะจากการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับ เรามาดูซิว่ามันจะเป็นลมที่ระดับไหนนะครับ ลองดูซิว่า เป็นลมที่ระดับไหนเอ่ย อันนี้คือกลุ่มฝนนะครับ โอเค นี่ลมที่ผิวพื้นนะครับ ลมที่ผิวพื้นเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ลมที่ สองพัน ฟุต เป็นลมตะวันตกนะครับ ต่อไป เป็นลมที่ ระดับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ลมที่ แปดร้อยห้าสิบ เป็นลมตะวันตกนะครับ แปดร้อยห้าสิบ ไปเป็นลมที่ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย หรือลมที่ สามกิโลนะครับ อ่า อันนี้เข้าเขานะครับ ลมที่ เจ็ดร้อย มิลลิบาร์ หรือ สามกิโลนะครับ เป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่ง มีลักษณะเช่นเดียวกับกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ขอดูอีกทีนะครับ อันนี้นี่นะครับ ลมที่ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาล สามกิโลนะครับ หรือที่ หนึ่งหมื่น ฟุต ลองดูซิ ต่อไปลมที่ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาล จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ห้าร้อย สามร้อย เฮกโตปาสคาล หรือที่ เก้า กิโล อันนี้เป็นลมตะวันออก ลมที่ สองร้อย หรือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลนะครับ เป็นลมตะวันออกค่อนข้างแรงนะครับ อ่า ก็จะดู กลับมาดูทีนะครับ ลม เรามาดูลมที่ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาล หรือว่า สามกิโลนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกับลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับ เมื่อสักครู่ มาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ลองกลับไปดูกลุ่มอีกที ลองกลับไปดู เรดาร์ฝนอีกทีนะครับ เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราย้อนหลังไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้จะลักษณะใกล้เคียงที่สุดกับลมที่ระดับ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ แสดงว่าลมชั้นนี้ สามารถดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนได้ เรามาดู ดาวเทียมบ้างนะครับ ดาวเทียมว่ายังไงเนาะ เห็นไหมครับ ดาวเทียมก่อนหน้าหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับ ดู ดูลักษณะเมฆเนี่ยเหมือนจะไปทางทิศตะวันออกนะครับ เหมือนจะ อันนี้คือดาวเทียมเนี่ยน่าจะเป็นที่ระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลหรือว่า สองร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่จะไปทางทิศตะวันออกนะครับ แต่ว่ากลุ่มฝนเห็นไหมครับ กลุ่มฝน จะเคลื่อนที่มาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงๆนี่คือกลุ่มฝนนะครับ จะเคลื่อนที่ลงมาในทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือ แต่กลุ่มเมฆ <coughs> ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือเป็นเมฆที่ระดับชั้นสูงนะครับ สีฟ้าสีเขียวเนี่ยค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ แสดงว่าเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางตะวันออก เคลื่อนที่จากทิศตะวันตกออกไปทิศตะวันตกนะครับ แสดงว่าประมาณ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลหรือ สองร้อย เฮกโตปาสคาล ก็ คร่าวๆนะครับ ส่วนอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้นะครับ ฝนก็จะตก บ่ายอ่าเย็นค่ำบ่ายเย็นค่ำนะครับ ค่อนข้างดึก นะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ยฝนจะค่อนข้างจะตกช่วงดึกจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นดังที่คาดไว้หรือเปล่านะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ